สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นกับการสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นภาคเย็นพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับในวันนี้อังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับอยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะครับมาดูภาพรวมตลาดหุ้นกันบ้างครับหลังจากที่เปิดทำการตั้งแต่ภาคเช้าที่ผ่านมายังคงเห็นสัญญาณการปรับเพิ่มขึ้นของระดับดัชนีนะครับหลังจากที่เมื่อวานเห็นสัญญาณการปรับลดลงและถ้ายิ่งย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเริ่มเห็นสัญญาณการบวกวันนี้ถ้าภาพไล่มาบวกวันเมื่อวานเป็นลบวันนี้เริ่มเห็นสัญญาณการบวกกลับขึ้นมาแรงได้อีกครั้งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทำให้วันนี้ครับในระหว่างวันการบวกขึ้นไปทำจุดสูงสุดอยู่บรรยากาศในช่วงภาคบ่ายนี่แหละครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดวันนี้บวกขึ้นไปถึง สิบแปด จุดเลยนะครับยืนที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม จุดในขณะที่ช่วงการปรับลดลงต่ำสุดวันนี้ยังคงอยู่ในแดนบวกครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด จุดหรือบวกประมาณ สองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับเซ็นเด็กไทยตอนนี้ใกล้ปิดตลาดยังคงบวกที่ประมาณ สิบสองจุดสองเก้า จุดครับระดับดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสามหก จุดส่วนมูลค่าการซื้อขายครับใกล้ๆตอนนี้เกือบจะ ห้าหมื่น ล้านนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านบาทครับ ขยับมาดูที่ห้าอันดับหลักทรัพย์กันบ้างรวมตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับจะเห็นว่าอันดับหนึ่งวันนี้ยังคงเป็นตัวของ อี โฟร์ แอล นะครับที่ยังคงสามารถดันราคาในเรื่องของการซื้อขายขึ้นมามีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดได้แต่ดูเหมือนว่าตัวราคาจะมีการปรับลดลงหลังจากที่เมื่อวานปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงครับวันนี้ปรับลดลงมาประมาณ เจ็ด สตางค์นะครับหรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครับราคายืนล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ครับตามมาด้วยอันดับสอง ไอ ที ดี นะครับอิตาเลียนไทยบวกขึ้นมา สี่สิบ สตางค์ราคาล่าสุดอยู่ที่ หกบาทแปดสิบ สตางค์ครับอันดับสาม ปตท.วันนี้บวกขึ้นมา สาม บาทครับราคาล่าสุด สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทอันดับสี่นะครับ General Engineering นะครับหรือ เจล นะครับปรับลดลงมา เจ็ด สตางค์ล่าสุดครับหนึ่งบาทสี่ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์นะครับส่วนอันดับที่ห้าครับ พี เอ เอฟ นะครับล่าสุดราคาปรับบวกขึ้นมา สิบหก สตางค์ราคายืนอยู่ที่ สี่บาทสิบ สตางค์และอันดับที่หกครับ ซี เค วันนี้บวกขึ้นมา เจ็ดสิบห้า สตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ครับ ขยับไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ตลาดที่มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างหนักอย่างนิเกอินะครับมาจากเรื่องของ จี ดี พี ที่มีการขยายตัวคาดการณ์ว่ามีการปรับลดลงนะครับจากที่มีการคาดการณ์เอาไว้แต่ว่าวันนี้ครับค่อนข้างจะสวนทางกับเมื่อวานนี้พอสมควรครับวันนี้ปรับบวกขึ้นมาถึง สามร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับนิเกอิล่าสุด หนึ่งหมื่น เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสี่ จุดครับยังคงมาจากเรื่องของการเตรียมประกาศยุบแผนผู้แทนราษฎรนะครับของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะครับที่จะมีการจัดเรื่องของการยุบสภาผู้แทนราษฎรก่อนการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับส่งผลให้ยังคงเป็นมุมมองในเชิงบวกครับบวกขึ้นมา สามร้อยเจ็ดสิบ จุด Straits Times บวกขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด จุดครับมีฮั่งเส็งฮ่องกงที่ปรับลงมาค่อนข้างแรง สองร้อยหกสิบเจ็ด จุดนะครับมีการปรับตัวลดลงวันนี้น่าจะมาจากเรื่องของความกังวลเศรษฐกิจจีนที่มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าอาจจะชะลอตัวลงมากกว่านี้หลังจากในเรื่องของการปรับลดลงอย่างหนักของราคาบ้านของจีนนะครับที่มีการปรับลดลงส่วนไต้หวันลงมา ยี่สิบห้า จุดครับจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวกขึ้นมา สี่สิบเอ็ด จุดตลาดหุ้นอินโดนีเซียบวก สี่สิบเอ็ด จุดนะครับตลาดหุ้นมาเลเซียบวก สิบเอ็ด จุดและก็ตลาดหุ้นโซลบวกได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม จุดครับ ส่วนมุมมองในช่วงนี้หลังจากที่ตลาดหุ้นไทยบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงวันนี้ในระหว่างวันมากถึงกว่า สิบแปด จุดนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าหลังจากนี้มุมมองของตลาดหุ้นไทยกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีทั้งปรับบวกปรับลบกรอบยังคงค่อนข้างแกว่งอยู่แถวๆระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แบบนี้เดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจครับ ขออภัยครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอล่านะครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับดูจากมุมมองแนวโน้มวันนี้บวกขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับคุณนิพนธ์ครับมองยังไงดีครับสำหรับตลาดในช่วงนี้ฮะ
ผมช่วยช่วยปิดเสียงเสียงสะท้อนนิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
เสียงสะท้อนเข้านะฮะ นะครับเรียบร้อยยังนะฮะมีเสียงสะท้อนอยู่
ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คนิดนึงนะครับ
ครับผม
โอเคหรือยังครับคุณนิพนธ์ฮะ
ฮัลโหล ยังมีเสียงสะท้อนอยู่
ได้ยินแล้วนะครับ
พูดแล้วมันกลับกลับเข้าตัวเองครับ
อืม
แก้ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
แก้ได้ไหมครับยังสะท้อนอยู่นะฮะผมผมพูดเลยแล้วกัน
อ่ะได้ครับคุณนิพนธ์เชิญครับ
นะครับแต่ผมก็พูดสั้นๆแล้วกันครับเพราะว่าเสียงมันสะท้อนกลับมาที่ผมที่ผมพูดทั้งหมดนะฮะ
ได้ครับ ครับ
คือเซตวันนี้ ถือว่ากำลังเบรกขึ้นมานะครับเป็นเป็นขาขึ้นคือมีแนวโน้มนะครับแนวโน้มนี้ก็สามารถขึ้นไปถึง
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย ได้
ครับ
นะครับเริ่มนับจากจากวันนี้เลยนะครับแต่หุ้นที่ขึ้นก็ให้สังเกตหุ้นธนาคารพาณิชย์นะครับที่กำลังขึ้นอยู่นะครับเป็นตัวหลีดตลาดนะครับส่วนหุ้นรายตัวก็จะเป็น
ครับ
อีตันไทย นะครับแล้วก็เป็น ซี เค พวกนี้นะครับที่ขึ้นมาพยุงเซ็ตนะครับ ครับ
ครับ
คุณบัณฑิตได้ยินนะครับ
ได้ยินครับ ได้ยินครับคุณนิพนธ์ฮะ
ครับ
ก็คือยังมีมุมมองว่าน่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปประมาณหนึ่งพันหกร้อย
ขึ้นฮะขึ้นขึ้นแล้ว
จุดได้นะครับ
ขึ้นแล้ว มีสัญญาณซื้อตั้งแต่วันนี้ครับ
ครับ
แต่หุ้นเนี่ยก็ต้องเลือกเล่นเป็นรายตัวนะครับคงไม่ได้อะไรมากมากมายแต่ถ้า
ครับ
ที เอฟ เอ ซี Future เนี่ยก็คือว่า มันมันขึ้นนะครับ
ครับ อันนี้พอจะบอกว่าเป็นมุมมองมาจากทางด้านของฝากฝั่งยุโรปได้ไหมครับคุณนิพนธ์ครับ หรือว่าเป็นปัจจัยภายในประเทศครับ
อืม ผมว่า ตลาดตอนนี้ทุกตลาดนะครับ
ครับ
มันแยกกันนะฮะ
อืม ครับ
ในรายละเอียดมันแยกกันหมดเลยมันไม่มีปัจจัยที่โยงกัน
ครับ
นะครับ
ฉะนั้นมุมมองในช่วงระยะสั้นยังคงมองว่ากลุ่มแบงก์ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับ
ใช่ครับ
อืม และถ้าเป็นในขนาดกลุ่มตัวเล็กในช่วงที่ผ่านมาที่ยังคงหลีดตลาด วันนี้ก็ยังคงแอบเห็นบ้างที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนี่ประเมินยังไงดีครับ
ก็ยังสลับสลับตัวกันมานะครับ
ครับ อืม ยังคงสลับตัวกันเล่นในช่วงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ภาพค่อนข้างน่ากังวลพอสมควรไหมครับ ถ้าดูจากมูลค่าการซื้อขายก็มีการปรับตัวขึ้นด้วย แล้วก็เซ็ตก็มีการปรับตัวขึ้นด้วยฮะ
เอ่อ หมายถึงหุ้นวันนี้ถ้าถ้าเราดูหุ้นที่ติดอันดับ
ครับ
สิบอันดับเนี่ยนะครับมันก็เป็นเป็นหุ้นที่ มี ไอ ที ดี ปตท
ครับ
ซี เค True มี
อืม
พี ที จี ซีพวกนี้มันเป็นเป็นหุ้นพื้นฐานอยู่แล้วนะฮะ
ครับ อืม
ก็ไม่น่ากลัวอะไรนะครับ
ครับ ฉะนั้นกรอบถัดไปน่าจะเจออยู่ที่แนวต้านประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไหมครับ คุณนิพนธ์ฮะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ครับ
มีสิทธิ์นะครับ
ไปดูแถวนั้นเลยได้เลยในสัปดาห์หน้าน่าจะเห็นครับ
ครับ ครับ อืม แสดงว่าในช่วงก่อนที่จะหมดเดือนนี้ มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเห็น หนึ่งพันหกร้อย จุดนะฮะ
ผมให้แค่สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าเท่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วถ้าหากว่ายังไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดสัปดาห์หน้านี่มุมมองจะมีการเปลี่ยนไปไหมครับคุณนิพนธ์ฮะ
เอ่อแพทเทิร์นนี้ถึงถึงฮะ
ถึงนะครับ
ถึงครับ
ครับ มุมมองสำหรับการปรับขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย ในสัปดาห์หน้ายังคงมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปถึง ฉะนั้นถ้าในระยะสั้นในช่วงนี้อย่างตัวใหญ่ๆที่วันนี้มีการพูดถึงอย่างเมื่อกี้ปตท.ประเมินยังไงบ้างครับคุณนิพนธ์ครับ
อ๋อพรุ่งนี้รอขาย
พรุ่งนี้รอขายแล้วนะครับ
รอขายทั้งหมด ใช่
ปตท.เปลี่ยนเป็นรอขายนะฮะ
เป็นรอขายครับ
ครับ น่าจะถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วหรือเปล่าครับ หรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ในขณะที่ ไอ ที ดี ล่ะครับ
ไอ ที ดี เบรกเอาท์ขึ้นมานะครับแต่ผมว่าแถวๆเจ็ดบาทก็น่าจะพอ
ครับ Break out ประมาณ เจ็ด บาทก็พอนะครับ
อ่านะขึ้นแค่เจ็ดบาท
ครับ
ก็พอละนะ
อืม
แต่ถ้าจะขึ้นต่อไปเลยก็ก็คงมีคนมีคนชอบนะ
ครับ หลายคนน่าจะรออยู่นะฮะ
ก็ยังไม่ได้ขึ้นกับเขา ครับครับหลายคนรออยู่
ครับ อันนี้รวมไปถึงในกลุ่มเดียวกันอย่างตัว ซี เค ด้วยไหมครับ ที่จะมีการปรับตัวขึ้น
ไม่ใช่เลยรายตัวเฉพาะ
อืม
ไอ ที ดี ตัวเดียว
เท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับไอทีดีตัวเดียว
มองไม่ได้ทั้ง sector เลยนะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
ครับ
ฉะนั้นมุมมองของ ซี เค ยังไงดีครับ
อ่า ซี เค ก็ยังเป็นเป็นโฮฮะเป็นถือ
ถือก่อนนะครับ
ถือแล้วครับ
ครับ และในขณะที่เป็นกลุ่มสื่อสารล่ะครับ วันนี้เห็น True มีการปรับตัวขึ้นมาฮะ
ก็ไม่มีโวลุ่มอะไรนะฮะ
ครับ
ช่วยช่วยพยุงอินเด็กซ์
อืม
เพียงแต่เรารู้แล้วว่า True มี bottom ไปแล้ว
ครับ
สักสิบบาทห้าสิบประมาณเนี้ยนะ
อันนี้คือผ่าน bottom ไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อืม อยู่ในกลุ่มเดียวกันอย่าง พี ที ที จี ซี ยังคงน่าสนใจไหมครับ
เอาน่าสนใจนะครับ
ครับ
ยังมีโอกาสหกสิบหกนะครับ
โอ้ หกสิบหก เลยนะครับ
อ่าใช่ครับ
ราคาหน้ากระดานล่าสุด หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะฮะ
ครับ
ยังคงมีความเป็นไปได้จะขึ้นไปทดสอบ หกสิบหก นะครับ
ครับ
ในกลุ่มธนาคารบ้างล่ะครับ
ก็ทั้งสามตัวรวมทั้ง เค ที บี ด้วยนะทั้งสี่ตัวเลย บีบี
ครับ
แอล K Bank เอส ซี บี เค ที บี นะฮะก็ต้องเป็นตัวที่ทำให้เซ็ตขึ้นไป
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ครับ
ครับ ต้องเป็น สี่ ตัวนี้นะฮะ ในการดันตลาดขึ้นไป
ใช่ครับ
ครับ ถึงจะน่าสนใจนะฮะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นแสดงว่ารอบนี้น่าจะเริ่มเห็นหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในกลุ่มธนาคารน่าจะกลับมาบ้างแล้วนะครับ
อ่าใช่ครับแต่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับ
ไม่ได้รุนแรงนะฮะ
พันหก ใกล้ๆ
พันหกใกล้ๆนะฮะ
ยี่สิบ ยี่สิบจุดเด็กนะครับ
ใช่ฮะ แก็บค่อนข้างน้อยพอสมควรนะฮะ
ใช่ครับ
ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ต้องขออภัยคุณนิพนธ์ด้วยนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงสักเล็กน้อยนะครับ เอาละครับ มุมมองของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้คุณนิพนธ์ยังคงมองว่ายังคงสามารถมีการปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุด ดูจากเชิงเทคนิคนะครับ มีความเป็นไปได้ในช่วงสัปดาห์หน้าน่าจะได้เห็นนะครับ ส่วนกลุ่มใหญ่ๆที่น่าจะมีการผลักตัวขึ้นไป แล้วส่งผลให้ดัชนีไปต่อได้ แน่นอนหนีไม่พ้นในกลุ่มใหญ่นะครับ ในกลุ่มธนาคาร ยังคงมองไว้ สี่ ตัวที่น่าสนใจครับ บี บี แอล ธนาคารกรุงเทพ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ รวมไปถึงทางด้าน เค ที บี ธนาคารกรุงไทย และก็ เค-Bank ธนาคารกสิกรที่ยังคงน่าสนใจครับ ส่วนหุ้นรายตัวตัวอื่นๆนะครับที่มีการติดอันดับ ห้า หลักทรัพย์ลักษณะในช่วงนี้น่าจะเป็นลักษณะการหมุนเวียนปรับเปลี่ยนตัวเล่นกันไปนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังพอสมควรในหุ้นขนาดเล็กครับ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับ